โอ โอเล โอ ละชา วัดเอ๋ยวัดโบสถ์เอ๋ยมีตาลตโนด อยู่เจ็ด ตน นกขุนทองไปปล้นเอ๋ยป่านชะนี ไม่เห็น มา โคตรข้าว ใจหองเอ๋ยท่อเรือ เที่ยวตาม หา เขาก็รำ หรือว่าเอ๋ยนกขุนทอง ตาย แล้ว ยังเหลือแต่กระดูก ของลูกแก้วเอ๋ยแผ่วไว้ ในกลาง ดง ตาฤาษี ถือสัตว์เอ๋ยยกสะบัด ขึ้นถือ ธง ถือท้าย เรือหงเอ๋ยปรงศพ นกขุนทอง เอ๋ยโอ้เฮ หลับซะนะลูกนะ